ทีก้า อะไรเนี่ย นั่นน่ะสิพี่ ทำไมมีดอกกุหลาบตรงเนี้ย ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบไหมน่ะ ไปไว้ที่นี่ก่อน อ้าว ไม่มีคนนี้ ขอโทษนะคะ พอดีพี่ทำดอกไม้ตกหรือเปล่าคะ ครับ ขอโทษครับ โอ้ ต้องส่งบ้านนี้ด้วยนี่นะ วางหน้าบ้านนี่แหละ ไปละ ไป อ้อ มีพัสดุส่งหน้าบ้านด้วยนี่ ไปดูก่อนว่ามีอะไร นี่น้องส่งมาเหรอ สั่งมาเหรอ เปล่าค่ะ มีรูด้วย หรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงกันนะ แมวแมว เสียงอะไรอะพี่ ที่สำคัญ มีตุ๊กตาอีกด้วย ใครส่งมานะ กล่องน่ะ มันเขียนว่า จาก นางสาว ใครอะคะ สเลอปี้ ใครกันนะ ไม่รู้จักเลย ชื่อเพื่อนพี่ก็ไม่ใช่ แกะหน้าบ้านนี่แหละ พี่แกะข้างในดีกว่าไหม นั่นสิ ไป แกะข้างในกัน เอาลูกกลับมาแล้วเหรอ แม่ อะไร แม่รู้จักนางสาวสเลอปี้ไหมอะคะ ใครแม่ไม่รู้จัก ทำไมหรอ มีเรื่องอะไรไหนเล่ามาสิ พอดีว่า มันมีพัสดุส่งมาหน้าบ้านนะคะ อ๋อ พ่อได้ยินเสียงออดละ จริง ของใครอะลูก ไม่รู้ค่ะ พัสดุน่ะ มันเขียนว่าเป็นของนางสาวสเลอปี้ ส่งมาให้ นิชา และทีก้าค่ะ จริงเหรอลูก ก็จริงสิคะ หนูจะโกหกเหรอ แล้วที่สำคัญกล่องน่ะยังมีรูไว้ให้อากาศด้วย สงสัยข้างในนะคะ จะต้องเป็นสัตว์เลี้ยงแน่ๆเลย แมว สงสัยจะเป็นเสียงแมวนะ เมียว เราต้องแกะกันแล้วล่ะ รอแม่ด้วยสิ แล้วหนูรู้จักนางสาวสเลอปี้ไหม ต้องโทรไปติดต่อเบอร์เขาหรือเปล่าคะ แม่ก็ไม่รู้ ลองแกะก่อนเถอะ ที่สำคัญยังมีตุ๊กตาเรนเดียร์นี้ด้วย จริงเหรอ แมวนี่นา แมว เดี๋ยวนะ นี่มันแมวทั้ง3ตัวเลยนี่นา แล้วนี่มันคือพัสดุของใครก็ไม่รู้นะ ฮะ ฉันจะต้องคุยกับแมว เหมียวจ๋า เหมียว3ตัวนี่ พวกเธอน่ะ มากันได้ยังไงหรอ พอดีว่าฉันน่ะ ได้อยู่ในกล่องนั้น และก็เดินมาที่นี่ ฉันรู้แล้วนะ ว่าอยู่ในกล่อง แต่ใครเป็นคนใส่เธอลงไปในกล่องงั้นหรอ มนุษย์น่ะ รู้แล้วว่าเป็นมนุษย์ โอ้ย พูดกับแมวตัวนี้ไม่รู้เรื่องเลย ไปคุยกับแมวตัวอื่นดีกว่า น้องเหมียวจ๋า ว่าไงจ๋า เธอมาที่นี่ได้ยังไงหรอ มีมนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่า อะไรล่ะ ชื่อว่าอุนจิจ้ะ จอยอุนจิเหรอ ใช่ ก็ชื่อว่าอุนจิ เขาแพ็คพวกเรา3คนใส่ลงไปในกล่อง และหลังจากนั้น เขาก็พาเรา มาอยู่บ้านนี้ พวกเธอรู้จักใครกันบ้าง ฉันรู้จักซูซี่นะ ฮะ ซูซี่ ใช่ ฉันรู้จักซูซี่ ฉันก็รู้จัก ฉันน่ะเป็นเพื่อนสนิทซูซี่มากเลยนะ พวกเราก็เหมือนกัน จริงเหรอ ใช่ แล้วพวกเธอพอจะรู้กันไหมล่ะ ว่า <laughs> ซูซี่อยู่ไหนอะ ทำไมเหรอ <laughs> ซูซี่น่ะหายมาหลายวันแล้ว ชิก้าพูดกับใครอะ พูดกับแมวมั้ง ฮะ พูดกับแมวได้ไงอะ ลูกแล้วนะ มีพลังวิเศษ สามารถพูดคุยกับสัตว์ได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เลี้ยงมาไม่เคยรู้ <laughs> ทำไมเป็นไร เมื่อกี้น่ะ ทีก้าจะบอกแมวว่า ได้ยินมาว่าพวกแมวนะเป็นเพื่อนของซูซี่ แต่ซูซี่ดันหายไปไหนก็ไม่รู้ หายตั้งแต่วันที่หนูนะ ไปบ้านโรซ่ากับพิชา แล้วแมวก็หายไปอีกเลย หายังไงก็ไม่เจอ ทีก้าหายไปงั้นหรอ ใช่ ทีก้าหายน่ะ อุ้ย นี่ไปปิดตู้เย็นเดี๋ยวเสียค่าไฟเยอะนั่นดิ นี่ แล้วพวกเธอพอจะรู้กันไหมล่ะ ว่า ซูซี่ไปไหนอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าแต่ว่า เธอน่ะพอจะรู้ไหมว่ามนุษย์เขาน่ะ แพ็คเธอใส่กล่องทำไมหรอ ได้ยินมาว่า มนุษย์น่ะ อยากจะเอาพวกเรา ไปไว้ให้กับคนอื่น เพราะว่าพวกเราน่ะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นแมวตัวที่ 1,000 ฉันเป็นแมวตัวที่ 1,001 ส่วนฉันเป็นแมวตัวที่ 1,002 พวกเราน่ะ มีแมวกัน เพื่อนสีกันน่ะ4 คน เอ้ย4 ตัว มีฉัน ฉัน ฉัน แล้วก็ซูซี่ ฉันชื่อซูซ่า ฉันชื่อซีซี ฉันชื่อซุยซี <laughs> ส่วนซูชิ <laughs> ส่วนแมวตัวที่ 1,003 นั้น ชื่อซูซี่ <laughs> นี่มันไม่ใช่เรื่องที่จะขำนะ งั้นพวกเราต้องไปหาซูซี่กันเถอะ ไป ซูซี่น่ะ เคยบอกว่าชอบตุ๊กตาเรนเดียร์ตัวนั้นมากเลยนะ จริงเหรอ ใช่ ถ้าเราน่ะ เอาไปไว้ที่ไหนซูซี่อาจจะมา มันไปไม่ได้หรอก <laughs> ซูซี่แมวรัก เพื่อน เธอหายไปไหน นี่ทำไมเราไม่ประกาศตามหาแมวซูซี่ล่ะคะ โถพี่ทำไม่เป็นน่ะ ที่สำคัญพี่น่ะ ไม่มีรูปซูซี่เก็บไว้เลย พวกเรานะไม่มีรูปอะไรกันเลยนะทีก้า ถ้าไปประกาศนะ เขาก็คงไม่รู้หรอก โอ้ยเศร้าจังเลยซูซี่ นี่ที่ไหนน่ะ ว้าวตุ๊กตาเรนเดียร์นี่นาได้กลิ่นมาแต่จังหวัดชลบุรี ขอหน่อยละกัน <gasps> นี่ซูซี่ใช่ไหม ทีก้าไม่ได้ตาฝาดหรอ ซูซี่ พวกเราคิดถึงเธอมากเลยนะ ซูซี่ ฉันไม่ได้เจอนายเธอเป็นนานมาก ฉันคิดถึงเธอ เหมือนกัน ฉันคิดถึงเธอมากเลยนะ เพื่อนๆซูซ่าซุงสิงสิงสง ว่าแต่ว่าพวกนายมาจากไหนกันน่ะ มีนางสาวสเลอปี้นะส่งเรามาที่นี่ แต่ว่าพวกแมวจ๋าทำไมนางสาวสเลอปี้ที่เธอว่ากันน่ะต้องมาหาลาบ้านฉันด้วยล่ะ ก็เพราะครั้งแรกน่ะ เขาส่งซูซี่มาที่บ้านเธอไงล่ะจำได้ไหมจำได้จำได้ นั่นแหละ เขาก็เลย ส่งพวกเรา3 คนมาด้วยไงจ๊ะ แล้วทำไมตอนนั้นเขาถึงต้องส่งให้มาบ้านเราด้วยล่ะ เขาส่งมั่วๆล่ะ โอ้ยดีใจจังเลยได้เจอซูซี่ ไม่ได้เจอกันมา 1,100 ปี ฉันคิดถึงเธอมากๆ เฮ้ยใจหายไปแวบหนึ่งแล้ว นึกว่าซูซี่หายไปไหน ซูซี่น่ะ หายไปมา2 วันแล้ว แต่2 วันนี้พวกเราก็เล่นแต่เกม ไม่ได้สนใจซูซี่กันเลย พวกเราขอโทษนะซูซี่ ที่เราไม่ได้สนใจเธอ
ไม่เป็นไรนี่มนุษย์ไม่รักฉัน ไม่สนใจฉันเลย และต่อไปนี้น่ะ พวกเธอน่ะ จะเลี้ยงพวกเรา4 คนไหม
เลี้ยงสิ เดี๋ยวให้ขนมทุกวันเลย
เย้
นั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ